ได้เสื้อได้กางเกง อ้าวคนที่แม่เป็นลมอยู่ไหนครับ มีอีกไหมครับไม่ถามเป็นลมใครที่มีบัตรพิเศษชูเลยนะครับใครที่มีบัตรพิเศษชูเลยครับนั่นแหละครับคนใบเหลืองครับคนที่ได้ได้ใบสีเหลืองชูเลยครับ ชูเลยครับพี่ชูเลยครับอ่าเขาจะได้รู้เลยนะครับใครมีบัตรไปยื่นที่คุณสรพลนะครับที่อยู่ ข้างบันไดนี้นะครับใครมีบัตรพิเศษนะครับใครมีรางวัลพิเศษให้ยื่นที่คนที่ไปปรุงอาหารได้เลยนะครับแถวที่สอง แถวที่สองครับ โอ้โหเรียกว่า สร้างความประทับใจสร้างรอยยิ้มให้กับทั้ง อ่าคุณสรพลครับขอเชิญทางนี้หน่อยครับขอเชิญ
ไก่ยิ้วบอกมันยิ้วอยู่นั่นแหละ
ครับผมพี่น้องครับด่วนเลยครับรับแล้วกลับบ้านไปเลยนะครับไม่ต้องกลับมาแล้วนะครับเราไม่มีแจกเราไม่มีแจกซ้ำจับแจกซ้อนนะครับเราแจกครั้งเดียวครับ
พ่อก็เข้าไปแล้ว